สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแนะนำการใช้งานา Google Sheets นะครับในกรณีที่เราทำเป็นระบบคลินิกธันตกรรมอย่างง่ายนะครับผมจะแนะนำเรื่องของการใช้ Google Sheets นะครับในการบันทึกข้อมูลผู้ป่วยนะครับใช้แทนระบบคลินิกธันตกรรมได้เลยหรือเป็นคลินิกเวชกรรมทั่วไปก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวต้องขออภัยนะครับวันนี้ไม่สบายเป็นหวัดนะครับเวลาพูดอาจจะเสียขึ้นจมูกแล้วก็อาจจะมีการสั่งน้ำมูกบ้างนะครับแต่ก็จะมาขอพูดนะครับเบื้องต้นนะครับการในคลิปแรกนะครับในพาร์ทแรกนะครับก็จะแนะนําการหน้าตาคร่าวๆนะครับที่ผมใช้จริงนะครับอันนี้ผมทําให้ทันตแพทย์นะครับ ท่านหนึ่งนะครับใช้ในคลินิกก็ใช้มาประมาณ1ปีก็พบว่า,าใช้งานได้ดีนะครับข้อดีของ Google s h e e t ก็คือว่าเรา,เาใช้ฟรีนะครับสามารถ Edit ได้นะครับเพิ่มเติมข้อมูลต่างๆที่เราต้องการได้นะครับมีปัญหาแล้วก็แก้ไขได้เองนะครับไม่ต้องเสียเงินนะครับซึ่งเ,เวลาไม่เหมือนกับโปรแกรมที่เราต้องต้องซื้อมานะครับบางทีก็มันไม่มีการอัปเกรดนะครับ ใช้ไปมีปัญหาแล้วก็ไม่รู้จะปรึกษาใครนะครับติดต่อยากหรืออาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับซึ่งค่อนข้างใช้แพงนะครับแต่ว่าบางโปรแกรมที่ใช้งานดีๆก็อาจจะมีการซัพพอร์ตนะครับหลังการขายที่ดีนะครับอันนั้นก็อาจจะดีนะครับก็ไม่ได้ไหมายความว่าม,มันไม่ได้ดีทั้งหมดนะครับส่วนใหญ่ก็ถ้ามีราคาสูงหน่อยก็อาจจะ ก็จะดีนะครับแต่ว่าวันนี้จะไม่แนะนําการใช้แบบ Google s h e e t อย่างง่ายนะครับแล้วเราทําเองได้นะครับอาจจะมีวิธีการเรียนรู้นิดหน่อยนะครับซึ่งเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวขอเริ่มนะครับอันแรกนะครับนี่ก็จะมีแท็บในการใช้งานนะครับ1ก็คือเป็นแท็บเรื่องของการลงทะเบียนผู้ป่วยรายใหม่นะครับ2ก็คือเป็นแท็บของการรักษาครับเอา 3ก็คือดูประวัติการรักษานะครับ4ก็เป็น o p ป c a r r d ในกรณีที่เราต้องการปริ้นนะครับนะครับแล้วก็5ก็คือใบเสร็จรับเงินนะครับมี2ส,ส่วนนะครับเวลาเราปริ้นก็กดปริ้นแล้วก็ปริ้นปุ๊บมันเป็น A4 ใช่ไหมครับแล้วเราก็ฉีกเครื่องหนึ่งนะครับให้ผู้ป่วยไปนะครับแล้วก็ท็บสุดท้ายนะครับอันนี้เป็น เอาไว้เราปริ้นเก็บไว้หรืออาจจะยังไม่ปริ้นก็ได้นะครับเวลาให้เขาตรวจสอบนะครับหลังๆมาของสสจเขาก็จะแนะนําให้เราเปริ้นนะครับหรือเก็บข้อมูลผู้ป่วยที่มารับบริการในแต่ละวันนะครับว่ามีใครชื่อที่อยู่อะไรบ้างนะครับเผื่อมีเวลามีปัญหาเขาก็จะได้ตรวจสอบไล่ตามได้นะครับเวลาปริ้นก็จะปริ้นนะครับอย่างนี้นะครับอ่ะ เดี๋ยวขอเริ่มอันดับแรกนะครับการใช้งานยังไงนะครับอันนี้ผมลงไป2อ,อคนนะครับผู้ป่วย2คนนะครับในหน้าของลงมาทะเบียนนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปใส่เพศนะครับอาจจะเป็นเพศช,ชายเราใส่เพศช,ชายปิติปิตินะครับปิติคนดีนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเห็นว่าปึ๊บมันจะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับเ,เราต้องข้อ,อข้อควรระวังนะครับเวลาลงเนี่ยเราต้องให้กดสเปซ bar แค่ครั้งเดียวนะครับถ้ากด2 s p สเปซ bar มันจะไม่ได้นะครับมันจะมีปัญหาเวลาเราทำ data validation นะครับอันนี้ผม มันมีจะไปดูที่คลิปก่อนหน้านี้นะครับเรื่องของ Data Validation นะครับก็คือให้ทำเป็นชื่อกับนามสกุลเนี่ยให้เว้นวรรแค่วรรคเดียวพอนะครับต่อมาก็ใช้เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ13หลัก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 11 2 3่ห้าหบเอ่าเดี๋ยวขออภัยนะครับตรงนี้เราต้องทำให้มันเป็นอ่ ทําให้มันเป็นฟอร์แมตของบัตรประจาตัวประชาชนก่อนนะครับโอเคแล้วก็วันเกิดนะครับเป็นคสอใช่ไหมครับปึ๊บตรงนี้ก็ผมใส่ให้เป็นคํานวณอัตโนมัติอายุอัตโนมัตินะครับตรงนี้ก็ใส่เป็น H.N. อัตโนมัตินะครับกรณีที่เราไล่ลําดับหนึ่งสองสามสี่ไปเรื่อยๆนะครับสุดว่าปีคสเราจำไม่ได้แล้วก็ 2 5งหเท่ากับเท่าไหร่อ่าเท่ากับหนึ่ใช่ไหมครับอ่าตรงนี้คือเอาใส่สูตรเป็น f 1นะครับลบด้วยห้าสนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งเก้นะครับก็จะได้อายุสามสปีนะครับบานเลขที่ก็14หมู่หมู่หก็ได้นะครับ ตรงนี้แล้วก็เลือกตำบลน,นะครับคลิกลูกศรลงมานะครับเลือกตำบลอะไรนะครับจะมาเลือกมั่วๆนะครับเลือกไปเลือกอำเภอมั่วๆไปนะครับจังหวัดมั่วๆนะครับแล้วก็ใส่เบอร์โทรศูนย์ตึ๊ดตึดตึดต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 ดแล้วก็เลขที่จัดฟันแล้วก็ใส่เป็นสองก็ได้นะครับก็ลำดับตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าล่าสุด เลขจัดฟันล่าสุดตรงนี้เราใส่สูตรนะครับเป็น max นะครับเท่ากับ max ของ s 6นะครับก็คือ2นะครับถ้าเราลบออก max ก็จะเป็น1เอาไว้ประโยชน์เวลาเรา,าเวลาเราจะกรอกนะครับคีย์เลขจัดฟันลำดับถัดไปนะครับล่าสุดคือ1เลขถัดไปก็ต้องเป็น2ใช่ไหมครับถ้าอธิบายงงก็ comment ได้นะครับ อันนี้พอเราลงตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็เข้ามาตรวจรักษานะครับถ้านสมมติว่าวันนี้เป็นวันที่4นะครับเราก็ใส่ชื่อเป็นออปิตินะครับอ,อ๋อปิตินะครับมาแล้วใช่ไหมครับตอนแรกมีแค่มานีมีตากับมานะนะครับอ,อ,อันนี้ผมกำหนดให้มันเป็น ชื่อแล้วก็ตามด้วยเ,เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับเพราะว่าเวลาเราขนจากเลขบัตรแล้วก็ขีดได้เลย <c oughs> ขอภัยครับอ่าตรงนี้มีปัญหาเนิดนึงเราต้องมาแก้นะครับอ่าตรงนี้มันไม่ได้ตามมาดีไม่ได้ตามด้วยนะครับแล้วก็ปิติไม่ได้ตามด้วยขีดนะครับมันต้องเลขบัตรประจำตัวประชาชนต้องมีขีด มันจะมีแท็บที่ซ่อนไว้ด้วยนะครับก็คือฐานข้อมูลตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้นะครับปึ๊บเราก็มาทำตรงนี้ให้เป็น f r a i n text ตรงนี้ให้เป็น text p l a i text นะครับโอเคตรงนี้ก็จะได้เป็นตรงนี้ก็คืออ้างอิงนะครับก็เป็นการคิวรี่ข้อมูลจาก คอลัมน์นี้มานะครับอ้างอิงนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นการคิวรีข้อมูลดึงข้อมูลจากคอลัมน์นี้มานะครับแล้วเราก็มาใช้ฟังก์ชัน Tri m นะครับอย่างที่บอกก็คือว่าเวลาเราใส่ชื่อกับนามสกุลเนี่ยมันเว้นวรรคไม่เท่ากันนะครับบางคนอาจจะเผลอกดไปสอครั้ง3าครั้ง4ีครั้งเราก็จะใช้ฟังก์ชัน Tri m นะครับให้มันเป็นเว้นวรรคแค่ครั้งเดียวนะครับเวลาเรา ทำ d a t a v a l i d a t i o n นะครับมันก็จะได้มองเห็นนะครับว่าเป็นชื่อเดียวกันนะครับแล้วเราก็ตรวจรักษาใช่ไหมครับทีนี้ก็จะเห็นแล้วนะครับว่ามีคนไข้ทั้งหมด3คนนะครับโรคประจำตัวเป็นความดาน120ทับ80นะครับ9 6 36.2สมมุตินะครับมาด้วยอาการ อันนี้ปวดฟันใช่ไหมครับเราอาจจะฟันโยกนะครับปึ๊บจะเห็นว่าอาการมี2อ,อย่างนะครับถ้าคนไข้รา,ายถัดไปแล้วก็มาคีตรงนี้นะครับแล้วก็ปึ๊บจะเห็นว่าตรงนี้รายชื่ออาการที่มาก็จะมีฟันโยกนะครับอันนี้จะเป็นการบันทึกข้อมูลนะครับที่เกาะที่เราเคยเกาะไปแล้วนะครับ ันโยกมา3วันโดนเพื่อนชกนะครับอ,อันนี้ผมก็ไม่ใช่ทันตแพทยนะครับผมก็ลองกอกมัม่วๆไปนะครับอ่าการรักษาสม,มุนนะครับร้อยหนะครับอนนก็150แล้วก็การรักษาที่2นะครับอ่าอีก150นะครับ แล้วก็ให้น,นี่ X นะครับเอ็กซเรย์นะครับให้ยากลับบ้านนะครับให้ยาอีก120นะครับอ,อ,อันนี้ก็จะเป็นราคารวมทั้งหมดนะครับวันที่นัดนะครับดับเบิลคลิกนะครับออตรงที่ตรงที่เป็นวันที่ให้เราดับเบิลคลิกนะครับมันก็จะ pop ป up ปขึ้นมานะครับ คอ,อลัมน์ไหนที่เป็นวันที่ให้เราพอดับเบิลคลิกนะครับไม่ต้องไม่ต้องพิมพ์นะครับเวลา16.00นนนะครับเพื่ออ,อะไรอะ่ะหรือเขี่ยวสมมุตินะครับผมก็ลองขโม่ๆนะครับทันได้แพ้่ถึงเองินสดเต็มจำนวนนะครับพวกนี้เราเพิ่มได้นะครับสมมตุตินะครับ อันถัดไปนะครับก็ใส่เข้าไปนะครับวันดบเบิร์ที่วันที่5้านะครับอ๋อคนนี้ซ้ำกันมานี่แล้วกันะะนะครับอ่าคนที่5เป็นเวลาเราพิมพ์ปุ๊บเนี่ยมันก็จะก็จะขึ้นมาเลยนะครับปิตินะครับโอเคปิติเป็นไม่มีนะครับไม่มีโรคประจำตัว1 2อทับิ ห5นะครับ36.3สมมุตินะครับมาด้วยเสียวฟันแล้วกันนะครับก็จะเห็นว่าเสียวฟันขึ้นมาแล้วอาการมีสามอาการแล,แล้วนะครับอันนี้คือมันจะเป็นการบันทึกนะครับอันนี้เราทำยังไงนะครับก็คือมาดูฐานข้อมูลนะครับฐานข้อมูลฐานข้อมูลอาการอยู่ตรงนี้นะครับเราใช้ คิวรี่นะครับคิวรี่ตัวรักษาคิวรี่ของชีทนี้นะครับมานะครับมันก็จะดึงมาทั้งหมดนะครับแล้วเราต่อด้วยนะครับยูนิคนะครับอาการไหนที่มันซ้ำกันมันก็จะดึงมาแค่อาการเดียวนะครับโอเคแล้วเราค่อยใช้ดั Data Valation นะครับคือตรงนี้นะครับมามาลากตั้งแต่ตรงนี้ลงมานะครับ ดึงจากข้อมูลจากตรงนี้ไปนะครับโอเคนะครับและก็ประวัติการเสียวฟันนะครับเสียยฟันกรามเสียวฟนันอาหมรเวลาทานเวลาดื่มน้ำน้ำเย็นนะครับโอเคผมก็มั่ว,วเอาแล้ะครับอ่ะสมมุตินะครับ การรักษาสมมุตินะครับมัมมัวไปยาไม่ได้เอ็กซเร์ยยากระจ่ายมัมวๆไป80นะครับออันนี้ก็ราคารวมก็จะเป็น180นะครับคนนี้นัดวันที่25แล้วกันนะครับ25 17.30นะครับโอเคแพทย์ฟู้นัดนะครับ โอเคปึ๊บอ่าเสร็จแล้วอาจจะมีคนไข้สามราย,ายถ้ามีคนไข้ยเยอะกว่านี้แล้วก็กรอกไปเรื่อยๆนะครับโอเคต่อมาดูประวัติการรักษานะครับอ่าก็จะเห็นว่าอ่า,อ,าอันนี้คือประวัติการรักษานะครับแล้วก็เราต้องการค้นประวัติการรักษาของใครครับแล้วก็เซิร์ชก็ได้คลิกขวาก็ได้มานีมาณีมามาที่4ใช่ไหมครับปิติ มาวันที่5านะครับมานะมาวันที่3นะครับสมมุติว่าผมแก้คนนี้เป็นมานะอีกครั้งหนึ่งครับมออานะครับโอเคมานะมาวันที่3กับวันที่5นะครับเราก็มาดูอ่าเห็นไหมครับมานะมา,มาวันที่3ากับมาวันที่5ถ้าเป็นปิติไม่มีข้อมูลนะครับมาณีมาวันที่4นะครับ มานะมา2วันนะครับโอเคนะครับเราก็มาไล่ดูดยอนหลังได้นะครับโอเคทีนี้เราจะปริ้นโอเบดีการ์ดเราก็เลือกนะครับเลือกเอาปิตินะครับปิติก็จะเห็นว่า NA ก็คือไม่มีนะครับปิติยังไม่ได้มาตรวจรักษาเราต้องเอามานะมานะจะมาแล้วค่อยมาเลือกนะครับเลือกชื่อก่อนแล้วค่อยมาเลือก วันที่นะครับจะมี2วันที่เข้ามานะครับวันที่3ค่ารักษา200มาวันที่5นะครับค่ารักษาร8 0ปบาทนะครับนัดครั้งต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลต่างๆอาการนะครับตรวจช่องปากได้อาการไม่ไดื้ใช้การรักษาเดเท่ารถยากับบ้านนะครับแพทย์ตรวจต,ตรงนี้พิมพ์ออกมาแล้วแล้วก็เซ็นตรงนี้นะครับ อันนี้เลือกวันที่ที่เข้ามาได้นะครับโอเคต่อมาก็ไปเสร็จรับเงินนะครับก็มานะนะครับเราจะเอาวันไหนแล้วก็เลือกนะครับวันที่3ถ้าจะเอามานะของวันที่5้าเราก็เลือกนะครับก็จะมาวันที่5นะครับแต่ถ้าจะเอาของมาน,นี้ก็มอเจ็บพิมพ์ก็ได้นะครับหรือจะคลิกดับดาวตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าแบบ คนไข้เป็นพันอย่างเงี้ยคลิกดอกดาวมันก็จะเสียเวลานะครับแล้วก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับส่วนวันที่มารับบริการก็เลือกเอานะครับวันที่สี่ใช่ไหมครับก็จะมาแล้วนะครับแล้วก็ปริน้นนะครับปริน้นเสร็จปุ๊บนะครับแล้วก,ก็ตัดออกส่วนหนึ่งล้วก็เก็บไว้ส่วนหนึ่งล้วก็ให้ผู้ป่วยนะครับทีนี้ต่อมาดูการนัดนะครับดูการนัดสมมติว่าเราจำไม่ได้ว่าเรานัดวันไหนสมมติผมดูวันนัด ตัวรักษาวันนัดวันที่17นะครับแต่วันที่17ดูการน,นัดใช่ไหมครับ17ต้องมาเลือกอาดูาต,ตรงนี้นะครับค้นหาวันนัดนะครับใส่วันที่17 17กันยามีใครบ้างามานะใช่ไหมครับเอา17ถึง25ก็จะเห็นว่ามานะ มี3คนนะครับมานาักกันใช่ไหมครับถ้าเอาเฉพาะวันที่25มีกี่คนอ่าเอาวันที่24อันนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าตั้งแต่วันที่25ถึง24มันไม่ใช่นะครับต้องเอา24ถึง24โอเคก็คือตรงนี้นะครับแพทย์ผู้นัดทันตแพทย์หญิงเอนะครับถ้าแ,แพทย์ผู้นัดเป็น b ก็ไม่มีเหมือนกันนะครับต้องเอา a นะครับโอเคอย่างนี้นะครับส่วนถ้าเราจะแก้ไขวันนัดสมมุตินะครับ มานีเราคลิกตรงนี้นะครับปึง้งคลิกเลือกนะครับเสร็จปุ๊บมันก็จะมีชื่อแก้ไขวันนัดวันนี้ยไม่ใช่ไหมครับขึ้นมาอย่างนี้เราก็เสร็จปุ๊บใส่วันแก้ไขเป็นวันที่เท่าไหร่นะครับค้นหาเสร็จปุ๊บวันชีเดิมอ่าตรงนี้นะครับใส่วันที่ใส่วันที่นัดนะครับแก้เป็นวันที่นะครับ อันนี้เป็นวันที่นัดยีนะครับเราจะแก้เป็นวันที่ยี่สิบเหมือนกันนะครับเวลาสิบเจ็ดสิบเจ็ดจนย์ศูนยนะครับอ่าแล้วเราก็คลิกออตรงนี้มันจะหายไปนะครับไม่เป็นไรมันจะมีจริงจมันจะมีเมนูตรงนี้อยู่นะครับคลิกนะครับอ่าแก้ไขแล้วนะครับก็จะเป็น17นะครับตรงนี้ เราก็เลื่อนดูว่าที่อขอโทษวันที่25นะครับแก้มาที่2ี่ดูซิวันี่า25มาหรือยังอ่าเห็นไหมครับ25มา2แล้วนะครับกลับมาดูที่ตัวรักษาก็จะเป็นวันที่2ี่นะครับแก้เป็นมนที่2ี่ทั้ง2คนแล้วนะครับในส่วนของใบรับรองแพทย์นะครับแล้วก็ปึ๊บปริ้นเหมือนกันนะครับแต,แ,ตแต่ถ้าแต่ถ้าเราต้องการจะแก้ไขนะครับ วันที่แล้วก็เดือนแล้วก็เลือกเอานะครับวันที่แล้วก็พิมพ์เข้าไปนะครับวันที่15เดือนก็เลือกเอานะครับและก็เลือกแพทย์นะครับแล้วก็เลือกเลขนะครับเลือกผู้ป่วยนะครับมาดีตรงนี้ที่อยู่ก็จะเปลี่ยนตามนะครับเอาปิตินะครับก็ได้ที่อยู่ก็จะเปลี่ยนตามนะครับแล้วก็เราก็พิมพ์เข้าไปนะครับใบรองแพทย์นะครับต้อง มาติดตามอาการต่อเนื่องอ่าอย่างนี้นะครับแล้วก็ปริ้นนะครับแล้วก็เซ็นนะครับสุดท้ายนะครับรายชื่อผู้มารับบริการนะครับอ่เอาวันที่4ถึงวันที่5มี2คนเห็นไหมครับแล้วก็ปิ้นเลยแล้วก็เก็บไว้นะครับ จำนวน2คนนะครับก็ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวครั้งต่อไปถ้ามีคนชอบเดี๋ยวผมจะอธิบายไปทีละชีตนะครับจะสอนตั้งแต่การทำชีตหนึ่งอชีตสามชีตสี่ชีตไปเรื่อยๆนะครับจนจบนะครับจะเอาไปใช้ได้เลยนะครับรแล้วไปแก้ไขเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นฟอร์แมตที่เราต้องการได้นะครับซึ่งวิธีการทำแบบนี้มันต้องใช้ ความรู้ในเรื่องของการสูตรนะครับเรื่องของฟอร์มูลาต่างๆนะครับเอเล่นะครับคิวรี่ฟังก์ชันนะครับนะครับต่างๆนะครับซึ่งผมได้ทำคลิปแยกนะครับในแต่ละฟังก์ชันไปแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเอามาอินทิเกรตกันนะครับเอามารวมกันเอามาประยุกต์ใช้ให้เป็นงานชิ้นงานนะครับเราจะมาทำจากไรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ